ผมจะ เล่าเกริ่นไปก่อนละกันว่า เมื่อ ปลายปีที่แล้วครับได้มีโอกาสจากอาจารย์ติ๊ก อาจารย์ติ๊ก ได้เป็นผู้ออกแบบหนังสือเดินทางสู่อิสรภาพนะครับ ผมได้มีโอกาสทำภาพประกอบให้หนังสือเล่มนั้น พอผมเห็นทาง Happening จัด อันนี้ขึ้นมาผมก็เลยตัดสินใจอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะได้ทำความรู้จักแล้วก็เข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูดในหนังสือนั้นมากขึ้นนะครับ การได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปครั้งนั้นนะทำให้เหมือนกับว่าผม รับรู้ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจอาจารย์ระหว่างการเดินทาง ตลอดเวลาก็คือปรัชญาปรมิตานี้ครับ คือเหมือนกับว่าเป็นปรัชญาผมจริงๆผมยังไม่ค่อยเข้าใจมันเท่าไหร่แบบไม่เข้าใจทั้งหมดว่ามันคืออะไรแต่ว่า ระหว่างการเดินทางของอาจารย์อาจารย์ก็จะเจอเหตุการณ์ต่างๆที่มันทำให้รู้สึกความรู้สึกทั้งบวกทั้งลบแต่อาจารย์ก็จะใช้ปรัชญาเนี้ยในการทำให้มันกลับสู่สภาวะปกติหรือว่าสภาวะความเป็นศูนย์ โอเค ระหว่างทางมันก็จะมีทั้งความสุขความทุกข์ในชีวิตหรือว่าอะไรก็ตามที่เราเจอเราก็จะรู้สึกว่ามันชอบหรือไม่ชอบ หรือว่าเกลียดหรือไม่เกลียดอะไรอย่างเงี้ยครับปรัชญาเนี้ยมันเป็นเหมือนตัวที่ทำให้เรา มองมันด้วยอีกสายตาหนึ่งไม่เอาความรู้สึกเข้าไปจับสิ่งนั้น ผมก็เลยกลับมาคิดว่าเอ๊ะแล้วไอ้ตัวปรัชญาเนี้ยมันคืออะไรหรือว่าเราจะทำยังไงดีให้เราอะ สามารถทำสิ่งนี้ได้ตลอดเวลา ก็เลยมานั่งคิดว่า จริงๆมันอาจจะไม่ใช่การ ที่เราแบบ ตัดหรือว่าปิดความรู้สึกแต่ว่ามันกลับกลายเป็นว่าเราอะต้องเห็น ความเปลี่ยนแปลงนั้นอะเป็นสิ่งเดียวกันก็คือเหมือนกับว่าเราไม่ได้มองว่าชอบหรือไม่ชอบมันเป็นทวิภาวะอะครับ เราต้องเหมือนถอยตัวเองออกมานิดนึงแล้วก็กลับไปมองมันใหม่ว่าจริงๆเนี้ยมันก็เกิดขึ้นไม่ว่าเราจะมีความสุขหรือว่าความทุกข์เดี๋ยวมันก็ จะหายไปวันหนึ่งมันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปอย่างนั้นตลอดเวลาผมก็เลยเหมือนกับว่าหยิบ key อันนึง key message อันนึงก็คือเหมือนเป็น transition เป็นการ blend สองสิ่งนี้เข้าหากัน แต่ว่าระหว่างทำ ระหว่างฟังอาจารย์หรือว่า อ่านหนังสือครับก็พบว่า ปรัชญาเนี้ยไม่สามารถทำความเข้าใจได้ด้วยความคิดแต่ในทางกลับกันผมใช้ความคิดในการเข้าใจสิ่งนี้ตลอดทั้งกระบวนการเลย อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างไปเมื่อต้นนะครับเหมือนกับว่าผม พยายามทำความเข้าใจสิ่งนี้โดยการแบบ นึกถึงว่าทำไมเรา ไม่รู้สึกว่าการที่พระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าพระอาทิตย์ตกมันทำให้เราตื่นเต้นเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนกับว่าเรา เห็นภาพรวมแล้วก็ เข้าใจว่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็เช้าเดี๋ยวมันก็กลางคืนเราก็เลยไม่รู้สึกกระวนกระวายหรือว่าหงุดหงิดที่มันเป็นแบบนี้ครับผมก็เลย สร้างภาพตัวแทน ของ สองสภาวะ เป็นสภาวะที่มีอยู่แล้วก็ค่อยๆกลายเป็นอีกสิ่งหนึ่ง ก็เลยใช้เป็นภาพตัวแทนเนี้ยครับแล้วก็ใช้ transition มาเป็นตัวช่วยในการเหมือนอธิบายความรู้สึก ที่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร โอเคเดี๋ยวอาจจะ ให้ชมตัวแอนิเมชันสั้นๆเป็น transition ครับ เดี๋ยวฝาก ที่กดดู จริงๆมันจะเป็นแอนิเมชันที่ลูปไปเรื่อยๆก็คือเหมือนจากสภาวะหนึ่งกลายเป็นอีกสภาวะหนึ่งครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านบทความ ตัวหนังสือในหนังสือนั้นที่รู้สึกว่าทำให้ผม คิดถึงสิ่งนี้แล้วก็เห็นเข้าใจ ไม่เชิงเข้าใจแต่ว่าเห็นภาพรวมมากขึ้นว่ามันคืออะไรครับ เป็นเหตุการณ์ที่อาจารย์เดินอยู่ในอุทยานแห่งหนึ่งแล้วก็เหมือนกับว่าพบ ไส้เดือนที่กำลังถูกมด กำลังกัดกินนะครับ ธรรมชาติทั้งหมดทั้งมวลล้วนเป็นเหมือนร่างกายนี้แหละ มดไส้เดือนตัวผมเองต่างเป็นหนึ่งเดียวกันในโลกธรรมชาตินี้ไม่มีความหมายว่ามดเบียดเบียนไส้เดือนหรือไส้เดือนถูกมดเบียดเบียนเราต่างอิงอาศัยกัน ชีวิต ผมมีชีวิตอยู่ในธรรมชาตินี้และธรรมชาตินี้ก็มีอยู่ในชีวิตผม ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ